สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนาลาวสามัคคีแล้วก็ลาวเฉพาะกิจนะคะ ลาวพัฒนาตัวเด่นก็คือ0กับ7นะคะ เราเน้นตัวเด่นอย่างเดียวเด้อรูด0รูด7นะคะ ตัวรอง9กับ4เนาะก็ซื้อเอาที่ติ๊กติ๊กไว้ก็ได้เนาะแต่เราติ๊กยาวเลยเด้อตัว9นี่40 41 42 43 47 49เราให้รูด0 4 7เด้อวันนี้ แต่9ก็ไม่แน่นะ3ตัวก็079 947 471 971 771นะ ลาวพัฒนา หรือจะเอาหัวมันซื้อก็ได้เด้อ794 079 094อย่างนี้ก็ได้นะจับหันเอานะคะเลข4ตัวน่ะนะ ลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ6กับ8ตัวรองก็คือ3กับ5นะคะ60 61 63 68 64 66 68 80 81 82 83 85 86 89 30 31 32 33 36 39 50 51 52 58 59 3ตัวก็6 8 5 9 6 9 3 1 4 2 5 8 2 2 5 1แล้วก็4 6 1เด้อ ต่อไปเป็นลาวเฉพาะกิจ เมื่อคืนนี้ลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจเนาะตัวเด่น ลาวเฉพาะกิจไปเข้าลาวสามัคคีลาวสามัคคีมาเข้าเฉพาะกิจมันสลับกันเนาะ จะเอาตัวเด่นกับตัวเด่นไปซื้อด้วยกันได้เด้อตัวเด่นของเราเฉพาะกิจตัว4ก็คือ40 41 42 44 47 49 70 71 72 74 77ตัวรองก็คือ0นะคะ00 01 02 04 07 80 82 83 85 86เมื่อคืนนี้ลาวสามัคคีของเราเข้าโต๊ดเด้อ ลาวสามัคคีเราเข้า2ตัว06ลาวเฉพาะกิจเราเข้าโต๊ดเนาะ ตัวแรกเลย สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยเด้อ หรือจะเอาหัวมันซื้อเอาก็ได้เด้อเลขน้อยตัวหน่อยเด้อ4004 7007 4774 7887 7007เอาอย่างนี้ก็ได้นะ จะได้ไม่เยอะนะคะ หรือจะเอาซื้อ3ตัวก็470 708 478เอาอย่างนี้ก็ได้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งลาวพัฒนาลาวสามัคคีแล้วก็ลาวเฉพาะกิจนะคะ มันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันดีอยู่นะนี่มันลาวเฉพาะกิจนี่ไปเข้าเกือบทุกลาวเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะเฮงเฮงรวยรวยปังปังโชคดีมันหมานทุกคนเด้อค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดให้ข่อยในเด้อเบิ่งซื้อๆหั่นน่ะ กดไลค์กด Subscribe ให้ข่อยแน่ โชคดีทุกคนเด้อค่ะ